สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง Captain DIY นะครับ และวันนี้นะครับเราจะมาทดลองขับนะครับ BYD Atto 3 ในสนามจริงนะครับ โดยที่เราจะมี 3 สถานีในการทดสอบสถานีแรกนะครับ จะเป็น0ถึง100นะครับ สถานีที่2นะครับจะเป็นการทดสอบขับด้วยการ control รถนะครับ สัมผัส feeling ของพวงมาลัย แล้วก็ขึ้นเนินระนาดนะครับ ว่ามันจะซับเสียงแล้วก็ซับแรงได้ดีขนาดไหนในเรื่องของช่วงล่างที่เป็น Multi Link Beam นะครับ แล้วก็สถานีสุดท้ายนะครับ เป็นการทดสอบ Lane Departure Warning หรือLDW นะครับ แล้วก็ทดสอบในเรื่องของ Adaptive Cruise Control บวกกับ Lane Keep Assistant นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันว่าข้างในนะครับ เวลาเราทดลองขับแล้วจะเป็นยังไงนะครับ คุ้มค่าไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะทดสอบ0ถึง100นะครับ รอบเมื่อกี้นะครับเป็น normal mode แล้วก็ระบบเบรกเนี่ยจะเป็นแบบ comfort นะครับ รอบนี้ระบบเบรกยังเป็น comfort อยู่ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนโหมดเป็น sport นะครับ ดูว่ามันจะกระชับแล้วก็ออกตัวได้แรงขนาดไหนนะฮะ พุ่งมาเลย
จะสังเกตว่าเมื่อล้อมีการสลิปนะครับ ตัวมอเตอร์จะมีการ ลดกำลังลงเล็กน้อย เพื่อให้
กันมันสะบัดใช่ไหม
ใช่ครับ เพื่อให้รักษาการของตัวรถ
รอบนี้เดี๋ยวเรายังเป็น sport mode อยู่นะครับ แต่ว่าระบบเบรกเนี่ยจะเป็นแบบสปอร์ตนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนเบรกจะเป็นยังไงตอนออกตัวเนี่ยน่าจะเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราเปรียบเทียบในเรื่องของการเบรกดู มาแล้ว มันเหมือนมันดึงเยอะขึ้น
ใช่ครับ สังเกตว่า feeling การเบรกจะกระชับกว่าเดิม
ใช่ฮะ สถานีนี้นะครับเป็น Lane Departure Warning นะครับ มันจะเตือนนะครับ เดี๋ยวด้านหน้าเนี่ยจะมี เส้นถนนนะครับชัดเจนอยู่ฝั่งเดียวทางซ้ายนะครับเบนดูปึ๊บ ออกแล้วติ๊กติ๊กแล้วก็มีสั่นนะครับ
ครับ นี่ครับเดี๋ยวเรา ขับตามข้างหน้าได้เลยนะครับจะมี
ครับ
LKA ทางด้านหน้า ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่ใช้ในการเปิดระบบ ซึ่งระบบเปิดใช้งานอยู่แล้วนะครับ จะเป็นรูปพวงมาลัยสีขาวเห็นไหมฮะทางด้านจอเล็ก
อ๋อโอเคโอเค
ๆมีไหมครับถ้าไม่มีกดปุ่มนี้ก่อนได้เลยฮะ
ปุ่ม
ซ้ายนี่ครับ
อันนี้ โอเคขึ้นมาแล้ว
โอเค ตามด้านหน้าต่อได้เลยครับ โอเคนั่นคือ LKA เปิดพร้อมใช้งานนะครับ แต่ยังไม่ทำงาน มันจะ activate ก็ต่อเมื่อเราเปิด Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ
ครับ
โอเคเลี้ยวขวาตามไปนะครับ ในการเปิด Adaptive Cruise Control เนี่ย ตอนนี้คือเปิด Standby แล้วนะครับ ในการทำงานก็คือเลื่อนคันโยกนะครับขึ้น
คันโยกอันนี้
อันนี้ใช่ครับต้องปล่อยเท้าจากแป้นเบรกก่อนนะครับ ต้อง
โอเคขึ้น
ทำโอเค
โอเคอ๋อไปแล้วอ๋อ
ครับ
เลื่อนขึ้นมาทำงานเลยนะครับนี่ ACC Activate Active เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นปรับระยะห่างถูกไหมครับปรับระยะห่างจากคันหน้า
ระบบก็ ถูกต้องครับผม สามารถปรับได้4ระดับนะครับ ระยะห่างดูได้เลย
อ๋อนี่ไงจะห่างมากห่างน้อยนะครับ
ครับ
นี่มันก็เว้นระยะห่างให้นะครับ ถ้าเราเสียวไปเราก็ปรับ เพิ่มขึ้นมาอีกมันก็จะห่างคันหน้ามาอีกนะครับ มี4ระดับเนาะ
ครับผมมีสี่ระดับครับ โอเคครับจุดเด่นของเราอีกอันนึงนะครับ คือข้างหน้าเนี่ยมีเรดาร์ถึง 4 จุดนะครับ เดี๋ยวพอเราเลี้ยวขวาตามไปนะครับ เรดาร์เนี่ยมันจะตรวจจับรถที่ยังอยู่ในแนวเฉียงได้อยู่เล็กน้อยนะครับ ดังนั้นมันก็จะลดความเร็วลงมาตามให้ด้วยนะครับ ไม่หลุดในการทำงานของระบบ Adaptive นะครับ
นี่ชะลอมันก็จะเบรกให้เองเลยนะครับ
ครับผมโอเค เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตแตะเบรกสักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองเรื่องของวงเลี้ยวในการกลับรถนะครับลองหมุนพวงมาลัยขวาสุดเลยครับ ลองดูนะครับว่ากลับรถเราใช้
นี่ วงเลี้ยวแคบมากนะครับ วงเลี้ยวแคบมากนะกลับรถนี่ใช้พื้นที่น้อยมากเลนเดียวก็กลับได้นะครับ
ครับผมโอเคฮะเดี๋ยวลองขับตามเดี๋ยวลองเปิดระบบAdaptive อีกหนึ่งครั้งนะครับ กดได้เลยนะฮะ
นี่เลื่อนขึ้นปึ๊บ
ก็จะเคลื่อนตัวตาม ตรงนี้จะเป็นลองระบบ Stop and Go นะครับ
Stop and go โอเค มันก็ขับตามคันหน้าไปนะครับ ออกนอกเลน
เดี๋ยวยังไม่ถึง
อ๋อความเร็วต้อง60ด้วยนะฮะ
ครับผม
แต่ ACC นี่ทำงานทุกย่านความเร็วนะครับ นี่ตอนนี้ ไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ รถหยุดเอง แล้วก็พอรถคันหน้าเคลื่อนนะครับ มันก็เคลื่อนตามไปนะครับ เป็น Adaptive Cruise Control นะครับ
ครับ นี่ Lane Keep Assist ทำงานนะฮะมันก็จะ
นี่ Lane Keep Assist จะมีสัญลักษณ์สีส้มขึ้นที่หน้าจอด้วยนะครับ เพื่อเป็นการบอกเรานะ แล้วมันก็จะ keep lane ให้เอง
ครับผมโอเคเลี้ยวซ้ายตามทางได้เลยนะครับ
โอเค
โอเคตามทางต่อได้เลยครับ
โอเค ตามทางต่อไป
โอเคตรงนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดการทดสอบระบบ Adaptive นะครับแต่เบรกได้เลยครับ
โอเคการปลด Adaptive เราก็แค่เหยียบเบรกนะครับ มันจะขึ้นว่า ACC cancel นะครับ
โอเคเดี๋ยวเราขับตามคันหน้าได้เลยนะครับสถานีนะครับ DOW นะครับ Door Open Warning นะครับ ก็จำลองสถานการณ์เช่นเราขับรถไปจอดข้างทาง หรือว่าขับรถไปในห้างสรรพสินค้าที่มีอีกเลนหนึ่งซึ่งรถอาจจะมีรถที่กำลังวิ่งมาอยู่นะครับ แล้วเราเผลอเปิดประตูโดยที่เราไม่ทันได้สังเกตนะครับลองเปิดประตูดูได้เลยครับเดินหนึ่งสองทีครับหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ครับ ปึ๊บ
พอมีรถวิ่งมานะครับ
อ๋อคือถ้าเปิดมาแล้วยังไม่มีรถก็ไม่มี
ระบบ
Please be
อะไร
ครับผม
careful of cars coming behind you and opening the door.
อ๋อโอเคโอ้มีแจ้งเตือนด้วยนะครับ คือเตือนเลยอ่ะ มันเตือนเลยอ่ะ ว่ามีรถมาอันนี้ดีดีดีครับ
ครับ ถ้าเราไม่เปิดประตูแล้วไฟที่ blind spot จะขึ้นอย่างเดียว
อื
แต่ถ้าเราเผลอเปิดประตูหรือว่าเราไม่ทันได้สังเกตนะครับก็จะแจ้งเตือนเป็นเสียงด้วยนะครับ
ม อืมถ้าตกใจแล้วดันออกไปอีกครับ
ระบบ <laughs> โอเคครับผมเคลื่อนตัวตามได้เลยนะครับ ก็ระบบนี้นะครับทำงานประตูทั้ง4บานนะครับ
สี่บานเลยนะครับอ๋อ
ด้านซ้ายก็ทำนะครับ
โอ้ระบบนี้ดีนะครับ เพราะว่าอันตราย อันนี้มัน detect เป็นมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยไหมครับ
ครับผม
อ๋อ นี่อันนี้ดีนะ เวลาจอดข้างทางแล้วชอบแบบว่าบางทีเปิดไปไม่ดูอ่ะ เอออันเนี้ย
ครับ
อันตราย แล้วหลังจากที่ได้ทดลองขับแล้วนะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับ BYD Atto 3 นะครับ ฟังก์ชันมาเต็มเลยนะ ตัวที่เราลองขับแต่เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ วันที่ 10 เดือน 10 ว่าราคาแล้วก็สเปคจริง ๆ ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าถามผมนะ ถ้าราคามาอยู่ที่ประมาณ1,100,000 บาทเนี่ยนะครับ ผมว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ กับออปชันที่เห็นในวันนี้นะครับ แล้วก็ไปเทียบกันอีกทีว่าออปชันจริงจะมีขนาดไหนนะครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาช่อง Captain DIY เป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปถัดไปที่ผมจะอัปโหลดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ